นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ เครื่องยนต์ดีเซล พูดกับใครก็รู้จัก เพราะมันคือสุดยอดเครื่องยนต์สันดาปที่คนไทยให้ความไว้วางใจอย่างมากในการใช้ขับขี่ โดยเฉพาะรถกระบะและรถอเนกประสงค์จากกระบะทั้งหลาย แม้วันนี้จะมีความท้าทายในการลดการปล่อยไอเสียเข้ามา เราก็จะเห็นว่าเครื่องยนต์ดีเซลได้รับความสนใจไม่เสื่อมคลาย ไม่ว่าจะรถกระบะหรือรถอเนกประสงค์จากกระบะ ก็ยังซื้อง่ายขายคล่อง คุณแปลกใจใช่ไหม ทำไมคนไทยยังเชื่อว่าเครื่องยนต์ดีเซลใช้งานดี และไม่คิดจะเปลี่ยนไปใช้เทคโนโลยีใหม่ที่มากมาย 1. ทนทาน ตั้งแต่อดีตเป็นต้นมา เครื่องยนต์ดีเซลได้รับการพิสูจน์แล้วว่า มีความทนทานในการใช้งาน เครื่องยนต์บางรุ่นทนมาก ขนาดขาดน้ำยังวิ่งต่อได้หน้าตาเฉย เป็นที่ถูกใจของสายทำงาน ต้องการรถที่มีความพร้อมในการใช้งานเสมอ แต่ความทนทานในยุคก่อนกับยุคนี้อาจจะต่างกัน ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลสมัยปัจจุบัน มีส่วนควบอย่างระบบเทอร์โบชาร์จเข้ามา ไหนจะระบบหัวฉีดไฟฟ้าแรงดันสูง คอมมอนเรล และเครื่องยนต์ที่มีกำลังอัดกำลังเทอร์โบสูง สิ่งต่างๆที่เพิ่มพลังดีเซลมากขึ้น ในทางกลับกันก็ทำให้ต้องดูแลรถมากขึ้น และความทนทานลดลงในระดับหนึ่ง เมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ในอดีต อย่างเครื่องมังกรทอง 2. แรงกว่า คำว่าแรงแต่ละคนอาจจะนิยามไม่เหมือนกัน วันวานของเครื่องยนต์ดีเซล มันอาจไม่มีกำลังมากมาย เครื่อง 2.5 ลิตร เมื่อ 10-20 ปีที่แล้ว กำลังเท่าเพียงเครื่องยนต์อีโก้คาร์เท่านั้น แต่สิ่งที่ดีเซลดีกว่าคือ เครื่องแรงบิดสูงในรอบต่ำ สามารถใช้กำลังแรงบิดสูงสุดแทบจะทันทีตั้งแต่ออกตัว ในแง่การใช้งานเพื่อการบรรทุก รถเครื่องยนต์ดีเซลจึงตอบสนองได้ดีกว่า เมื่อเทียบกับเครื่องเบนซิน แรงบิดจะอยู่สูงกว่าช่วง 3,000 ถึง 4,000 รอบต่อนาที แถมแรงบิดในขนาดเครื่องเท่ากันก็น้อยกว่าด้วย จึงไม่เหมาะต่อการใช้งานบรรทุกของหนัก เครื่องยนต์ดีเซลจึงได้ชื่อว่าแรงกว่า ปัจจุบันต้องยอมรับว่าเครื่องยนต์ดีเซลสมัยใหม่ พัฒนากำลังจนขับได้ใกล้เคียง บ้างก็มากกว่ารถเก๋งแล้ว ยิ่งนำไปปรับแต่งยิ่งแรง จนบางคนอ้างว่าได้เท่ารถสปอร์ตกันเลยทีเดียว 3. ประหยัดน้ำมันกว่า ในอดีตเครื่องยนต์ดีเซลได้รับการยอมรับจากผู้ใช้ว่ามันมีความประหยัดน้ำมันพอสมควร เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์เบนซิน โดยเฉพาะเมื่อใช้งานเพื่อการบรรทุกของ ด้วยกำลังแรงบิดที่มากกว่าเครื่องยนต์เบนซิน และมาในรอบต่ำกว่า ทำให้ออกตัวได้ง่าย ไม่ต้องใช้คันเร่งเยอะ เวลาไม่บรรทุกขับตัวเปล่าก็สามารถออกตัวด้วยเกียร์2ได้ และทั้งหมดที่พูดนั้นมันเกี่ยวเนื่องกับความประหยัดน้ำมัน เมื่อคุณไม่เร่งเครื่องยนต์มากๆ การซดน้ำมันก็จะน้อยลงตามไปด้วย นี่รวมถึงช่วงเร่งแซงด้วยแรงบิดมากกว่าของเครื่องยนต์ดีเซล จึงทำให้มันประหยัดน้ำมันมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกัน นอกจากนี้การอุดหนุนราคาน้ำมันดีเซลของภาครัฐ ยังช่วยให้ราคาน้ำมันดีเซลถูกกว่าเบนซิน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน 4. ซ่อมบำรุงง่าย เป็นความจริงที่เครื่องยนต์ดีเซลซ่อมบำรุงง่ายกว่าเครื่องยนต์เบนซิน ทั้งหมดมาจากกระบวนการทำงานของเครื่องยนต์ที่มีความแตกต่างกัน ขณะที่เครื่องเบนซินจะต้องจุดระเบิดด้วยหัวเทียน แต่ดีเซลนั้นจุดระเบิดด้วยอาศัยการบีบอัด และพ่นละอองน้ำมันเข้าไปเพื่อให้เกิดการจุดระเบิด ทำให้มีชิ้นส่วนไฟฟ้าน้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกัน ทำให้เครื่องยนต์ดีเซลจึงซ่อมบำรุงง่ายกว่ามาก แม้ในปัจจุบันเครื่องยนต์ดีเซลจะมีชิ้นส่วนต่างๆเพิ่มขึ้น เช่น หัวฉีดไฟฟ้า เทอร์โบ เป็นต้น ความเข้าใจว่าซ่อมบำรุงง่ายก็ยังอยู่ในใจคนไทยเสมอมานั่นเองครับ 5. สมบุกสมบันได้มากกว่า ด้วยความทนทานและซ่อมบำรุงง่าย ทำให้เครื่องยนต์ดีเซลได้รับการพูดถึงในแง่ของความสามารถในเรื่องของการสมบุกสมบัน โดยไม่ต้องกังวลในการใช้งานมากกว่าเครื่องยนต์เบนซินนั่นเอง แม้ว่าความเป็นจริงแล้วนั้น คุณอาจจะไม่ได้ซื้อรถเครื่องดีเซลไว้ไปเข้าป่า แต่อุปสรรคในไทยเป็นประจำในบ้านเราอย่างน้ำท่วม ก็ทำให้หลายๆคนมองว่าเครื่องยนต์ดีเซลจะได้ประโยชน์มากกว่า คลายความกังวลใจในวันที่น้องน้ำมาทักทาย แม้ว่ารถที่ซื้อมาจะไม่ใช่ขับเคลื่อน4ล้อ แต่ก็สบายใจกว่าในแง่การใช้งานจากเครื่องยนต์ดีเซล